นะ ทีนี้ ถ้าเราจะพูดว่าแล้วน้องตายยังไง น้องตายยังไง สภาพศพก็เห็นชัดครับ ไม่มีการทำร้าย โดยตรงกับร่างเด็กครับ ไม่มีการทำร้ายโดยตรง หรือการถูกเนื้อต้องตัว แบบการทำโทษ หรือการกระทำให้ตาย มันจึงหาวัตถุพยาน ในการทำให้น้องตายไม่ได้ เพราะไม่มีการใช้วัตถุวัสดุที่ ทำให้ถึงแก่ความตาย เช่นการยิง การแทง การทุบ กะโหลกกะเหลอก็ไม่มีบาดแผล ในส่วนแตกหัก ที่พอจะทำให้ถึงแก่ความตาย มันมีเพียง รอยแผล ข้างหลัง มีการสังเกตว่ามันเป็นที่ก้นเนี่ยมันเหมือนมี รูเหมือนเหล็กเหล็กแหลมแทงเข้าไป แล้วมีการทำภาพให้เห็นว่าเหล็กแหลมนั้นน่ะมันไปคล้ายๆรูของ เหล็กบางอย่าง ในอะไรครับ แอดแคร์ครับ เหมือนเหล็กอะไรครับแอดแคร์ครับ ในหลักฐานที่คนปล่อยออกมาเนี่ย ที่มีรูเหมือนรอยเหล็ก แทงเข้าไปในในระหว่างข้างหลังเด็กที่ที่น้องขาเด็กอ่ะ เขาก็มีคนทำว่ามันเหมือนรูของเหล็กอะไรบางอย่าง เหล็กอะไรครับแอดแคร์ครับ ที่อยู่ในหนูพุกอ่ะ เหล็กแทงหนูครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เหล็กแทงปลาไหลใช่ไหมฮะไม่เคยรู้นะครับว่าเลี้ยงหนูแล้วมันมีเหล็กแทง แต่มันมีคนพยายาม นำมาตัดต่อให้เราเห็นเนี่ย มันทำให้เราคิดครับเหล็กคีบหนูใช่ไหมครับ ดังนั้น การตายของเด็ก แหมถ้าแทงขนาดนั้นต้องเจ็บปวดครับ แล้วถ้าเป็นเชื้อ ติดเชื้อเข้ามาครับ เด็กอายุได้น้อยยังไงก็ตายครับไม่ต้องอดข้าวก็ตายครับเจ็บขนาดนั้นนะครับ นะครับ เอาเป็นว่าเด็กอะ เมื่อยืนยันว่าไม่มีการกระทำให้เป็นบาดแผลฉกรรจ์ พอที่จะ ถึงแก่ความตาย นะครับ ความลึกกับระยะห่างของรู เป็นไปได้ เป็นไปได้ค่ะ แบบนี้นะฮะ ต้องเจ็บนะครับมันแผลก็ต้องเจ็บนะเด็กนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่นะความอดทน ร่างกายที่ มีภูมิอะไรน้อยด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะเออบางคนบอกว่าไฟช็อตก็ได้บางคนบอกไฟช็อต แต่ในคลิปบอกว่า แต่ในคลิปบอกว่า มันเป็นอุบัติเหตุครับ ตอนดูฟังคลิปเนี่ยเขาบอกว่าคนที่หนีเนี่ยเขาบอกว่า มันเกิดจากอุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุก็คืออาจจะ ไม่มีเจตนา แต่ว่า ถูกเหล็กแทงก็แหมมัน ไม่มีเจตนาเลยครับเนี่ยถูกเหล็กแทงเนี่ย แต่อาจจะ ไม่รู้แหละเอาเป็นว่า เด็กตายในที่แคบครับ เอาไม่รู้แหละเอาเป็นว่าตัดไปว่าเด็กตายในที่แคบครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเหล็ก แล้วก็เหล็กแล้วก็หนูอะไรเนี่ยผมไม่รู้ไม่เคยเห็นนะ เอาเป็นว่าเด็กตายในที่แคบครับ มันมีหลายส่วนแน่นะครับที่เด็กตายครับ อาจจะหิว เช่นไปขังไว้แล้วก็หิว ให้ไม่ให้ข้าวให้น้ำสมมติเนี้ย นะครับ แล้ว นอกจากนั้นจะมีอย่างอื่นไหม เพราะอาการมันเป็นการช็อก อาการช็อกค้าง ช็อกค้างครับ ช็อกค้างแล้วก็ไม่มีเหยียดปกติครับมันช็อกเลย ขาข้างหนึ่งเหยียดออกขาข้างหนึ่งงอเข้า เวลาพูดแล้วก็เศร้าสลดนะฮะ รับรู้ความเจ็บปวดของน้องเขา นะครับ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสัยมากครับ ช็อกลักษณะเหมือนคนเด็กช็อกเกร็งครับ เด็กช็อกได้ครับเพราะว่าตัวเล็กๆครับขาดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ช็อกครับ ตกใจก็ช็อกครับเด็กนะบางคนตกใจก็ช็อกครับตกใจสุดขีดก็ช็อกครับ ยิ่งถ้าโรยแรงโรยแรงไม่ได้ทานข้าวทานปลา โรยแรงครับ นะครับ บาปครั้งนี้ของผู้ร่วมกระทำเนี่ยบอกได้เลยครับ ความเจ็บปวดอารมณ์ไหนที่น้องเขาได้รับ พวกท่านจะ ได้รับผลแบบนี้ด้วยครับ จำเอาไว้นะ อ่า <laughs> บางคนบอกก้านมะยมนะ <laughs> นะครับ นะครับ เอาเป็นว่าน้องตายในที่แคบครับ ตายแล้ว ถ้าตายอ่ะ ถ้ามันพลาดตายแบบนี้ครับ มันไม่มีใคร เพราะว่าไม่ยอมรับอยู่แล้วเนี่ย ถ้าวันนั้นนะ นำศพเด็กมาตั้งไว้ในบ้านแล้วก็ ยอมรับ ความจริงก็ทำบุญทำอะไรตามประเพณีก็จบครับ ทำเสร็จแล้วก็มอบตัวเลยครับ นั่นคือคนจริงที่อาจจะพลั้งเผลอ นะครับ แต่ ระหว่างนั้นน่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำแบบนี้ครับ เพราะว่าไม่ได้ทำแบบนี้ว่า เออ ยอมรับ เมื่อทำพลาดไปแล้วก็ เอามาตั้งศพ นะครับ ตามประเพณี แต่เมื่อความคิดไม่เป็นแบบนั้นปุ๊บ จะกลายเป็นความผิดต่อมาทันทีครับ หนึ่ง คุณประมาทแน่ครับ ทำให้ถึงแก่ความตายจากอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็นการประมาท เด็กอายุสามขวบปล่อยไว้ทำไมครับ เด็กอายุสามขวบปล่อยไว้ทำไม มันต้องอยู่ในพ่อแม่ครับ มันก็ประมาทแล้วครับ ถึงแก่ความตาย กับไม่คิดแบบนั้นว่าจะขออนุญาต เออ ไม่ใช่ว่า จะสำนึกว่าโอเคขอโทษนะลูก สมมตินะ อันนี้ผมจินตนาการนะ จินตนาการนะครับ อย่าคิดอะไรมาก จินตนาการเนี่ย แล้วก็มาตั้งศพตามประเพณีสมมตินะ แต่ถ้าคิดต่างจากไหนปุ๊บ มันก็จะมีความผิดต่อมาก็คือ ซ่อนศพครับ กลัวผิดซ่อนศพ เรียกอำพรางศพครับ ซ่อนศพลักพาศพ อำพรางคดี โดนไปหมดเลยครับ โดนไปหมดเลยครับ คดีฉกาจฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยครับ ข้อหาอุกฉกรรจ์ครับ แค่คิดผิดนิดเดียวครับ เพิ่มข้อหาอุกฉกรรจ์มาเพียบเลยครับ อำพรางศพ อำพรางคดีซ่อนศพ หลีก เขาเรียกว่า ยังมีการวางแผนที่จะใส่ร้ายคนอื่นอีกครับ ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเนี่ยถ้าคนนั้น ไม่ ดำเนินคดีเห็นเฉพาะหน้านะว่ารู้ว่าเป็นคนฆ่า ดำเนินคดี ถ้าไม่ดำเนินคดีก็แสดงว่า ซูเอียกันรับรู้กันก็จะกลายเป็นว่า สมรู้ร่วมคิดมาหมดครับตามลำดับแล้วนะครับ ใครไปสมรู้ร่วมคิดบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากี่คนครับ ถ้าสมมติว่าจะช่วยเหลือกันอีกไปกันใหญ่แล้วครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับ ถ้าสมมติแบบนี้นะ ถ้าสมมติแบบนี้มันก็ไปกันใหญ่แล้วครับ คุณจะต้องมีทางเดียวครับ คุณจะต้องหาแพะครับ คุณจะต้องหาแพะ คุณต้องหาแพะเท่านั้นครับเพราะว่าคดีมัน คนโดนไปด้วยหลายคนแล้วครับ สมรู้ร่วมคิดร่วมกัน อ่า กับ มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวก่อนนะกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วตายอ่ะ ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย หรือจะเล็งเห็นผลว่าเอามาไว้อย่างเงี้ยตายแน่ไม่ได้กินข้าวกินน้ำตายแน่ เล็งเห็นผล ก็คือประมาทนั่นแหละครับ แล้วก็ปิดปิดบังศพซ่อนเร้นศพอำพรางศพอำพรางคดีไปกันใหญ่เลยครับ นี่ประหารชีวิตแล้วครับ อย่างนั้นคุณต้อง มีทางเดียวครับคุณต้องหาแพะครับ คุณต้องวางแผนหาแพะแล้วครับ ยิ่งไปรู้มากเข้ามากเข้ายิ่งสมรู้ร่วมคิดมากเข้ามากเข้าตายครับ ถ้าใครเปิดโปงใครสักคนตายทั้งแก๊งครับ นะครับ อืม เออเห็น เห็นครับว่าทีมงาน Google อ่าปิดปิดข้อมูล เอออันนี้ไม่รู้เพราะอะไรนะ เห็นบางท่าน มันมีเขียนว่าปิดข้อมูลโดย โดย Google นะ ก็คือชุมชนครับ ถ้าปิดข้อมูลโดย Google คือเป็น เป็นกฎของชุมชนนะต้องต้องพิมพ์เหมือนที่ แอดมุกบอกนะครับที่บอกว่าระวังคำพูดคำอะไรนะ นะครับ เออทำไมทำไมมาปิดช่องนี้นะหลายคนโดนนะ โอเคนะครับนี่ประมาณนี้ฮะ ปิดโดย Google ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมงานแอดมินของกับผมในช่องนี้นะครับ นะครับ นั้นต้องต้องระวังเลือกเลือกคำเขียนหน่อยเลือกคำเขียนหน่อยครับ อ่าโดนสองแล้วเมื่อวานก็โดนครับวันนี้ก็โดนครับ ที่เป็นทีมงานมาดูด้วยครับ <laughs> ทีมงานมาดูด้วยระบบมัน ระบบมันเซตไว้แล้วครับ อาจจะไม่ใช่คนครับอาจจะเป็นระบบครับระบบ ระบบเขาจัดตั้งไว้แล้วครับ นี่นะครับนะ ทำไมจึงมาพูดว่ามันอยู่ น้องตายแบบนี้แล้วก็มันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่า พูดเพื่อไม่ให้เรื่องมันกระจายออกข้างนอกครับ เพราะว่า ใช้กรอบของสามบ้านสี่บ้านเนี่ย เป็นการดำเนินเรื่องครับ มันจึงคิดแบบอื่นไม่ได้ครับ มันคิดแบบอื่นไม่ได้ครับอ๋อ Google มันสุ่มเอาครับ <laughs> Google สุ่มใช่ไหมฮะ สุ่มไปทั่วนะมันไม่ใช่มนุษย์ครับ Google ไม่ใช่มนุษย์ครับตั้งไว้ครับตั้ง ชุมชนเขาไว้ครับ ระบบมันลิงก์ สุ่มเอาแต่ช่วงนี้โดนบ่อย <laughs> ช่องอาจารย์พิรชัชมีคนโดนสุ่มบ่อยนะ นะครับ ถ้าเราคิดแบบเป็นระบบนะฮะอันนี้คือคิดแบบเป็น เป็นการเป็นงานแล้วก็คิดแบบมีเหตุมีผลที่สุดเลยนะครับ มีคนรับรองไว้หมดแล้วครับว่าลุงพลไม่ใช่ ลุงพลอยู่ในสวนคนร้ายอยู่ในบ้านครับ แล้วเราจะคิดต่างจากนี้ได้ยังไงครับผมถามว่าเราจะคิดต่างจากนี้ยังไง ครับ มันมีทางให้เราคิดอยู่ช่องทางแบบนี้แค่นั้นครับ ถ้าเรามาตีกรอบจากสามบ้านสี่บ้าน มันไม่มีช่องอื่นให้เราคิดครับ ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราวิ่งจะทันผู้ร้ายแล้วครับจะเห็นหน้าแล้วนะครับ จะเห็นหน้าแล้วนะครับ นะครับ ย้อนมาตรงนี้นะครับว่าเมื่อพิจารณาแล้วครับมันเป็นคดีร้ายแรง ประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิตเรียกว่าเสีย ชาตินี้คือเสียแล้วครับ ในชาตินี้คุณทำผิดมหันต์แล้วครับ มันควรจะปกป้องไหมเนี่ยแบบนี้ โหต้องปกป้องตลอดชีวิตแล้วครับยังไงก็ต้องปกป้องครับ ตายเป็นตายก็ต้องปกป้องครับ หมายความว่าถ้า เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ จึงต้องแข็งขันว่าให้เป็นลุงพลครับ ไม่มีทางอื่นเหมือนกันเขาก็ไม่มีทางเลือกครับ แต่ เราต้องให้ความยุติธรรมกับคนไม่ผิดครับ เราต้องช่วยคนไม่ผิดครับ ต้องสนับสนุนที่ลุงพลชนะ เสียง ในสามบ้านแล้วว่าไม่ใช่คน ไม่ใช่คนผิด สังคมก็ต้องช่วยให้คนไม่ผิด ไม่ติดคุกครับ เรื่องก็มีประมาณนี้ครับเรื่องก็มีประมาณนี้ อ่ามันน่ามีอะไรนะฮะ ดังนั้นใครไม่เชื่อ แต่บังเอิญครับ คลิปมันมา เป็นจิ๊กซอว์ให้ ให้กรอบบ้านนี้ มันมีมิติขึ้นครับ คลิปสองคลิปมันมาโยงเข้าพอดีครับ แม่เจ้าครับบังเอิญหรือไม่เนี่ยสองคลิปมันมาทำให้ เรื่องราวที่บอกว่ามันแคบๆเนี่ย มันแดงขึ้นครับ มันมีสีสันขึ้นครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ย นี่มัน มาจากคนที่วันนั้นใครบอกว่า อย่าหนีให้เหนื่อยเลยหรือไม่ครับ อย่าหนีให้เหนื่อยเลยหรือไม่ครับ นะครับ ถ้าอย่าหนีให้เหนื่อยเลยก็แสดงว่า มันต้องใช่แน่ๆครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ในส่วนของวิเคราะห์นะ หนึ่งคนหายไปคนหนีไป ตั้งแต่แรกๆแล้วครับนานแล้วครับหนีนานแล้วครับ ใช่คนนี้หรือเปล่าครับ หนีหัวซุกหัวซุนหรือเปล่า แล้วมันมีคลิปมาพอดีครับมันเหมือนการ ต่อจิ๊กซอว์ต่อจิ๊กซอว์เข้าไป นะครับ คนคนที่ไม่เชื่อเขาบอกว่ามันใช้ เป็นหลักฐานไม่ได้ครับ ถ้าใครจะบอกว่ามีหลักฐานเด็ดก็เอาไปให้ตำรวจสิมัน มันยังใช้ไม่ได้ครับใจเย็นๆใจเย็นๆมันยังใช้ไม่ได้ข้อมูลยังไม่เสถียรครับ ขนาดกล่าวหาลุงพลยังกล่าวหามาสี่ร้อยกว่าวันครับ ใจเย็นๆ ขนาดกล่าวหาลุงพลยังฟ้องไม่ได้ทั้งสี่ร้อยกว่าวันครับ เพราะไม่มีหลักฐานไง นี่คลิปเพิ่งขึ้นมาใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่เชื่อก็ดีแล้วครับ ไม่เชื่อแต่อย่าต่อต้านครับ ไม่เชื่อแต่อย่ามาด้อยค่าสิ่งเหล่านี้ครับ ไม่เชื่อแปลว่าเราไม่รู้ ไม่รู้กับมา มาด่าหลักฐานไม่ได้ครับ ถึงไม่มีหลักฐานก็ไม่ควรด่าครับ คุณต้องอย่ามาด้อยค่าครับถ้าคุณไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อครับแค่นั้นจบครับ ไม่ต้องมาแสดงอาการ อะไรแค่นั้นเองครับง่ายๆครับ ถ้าเห็นเพจเออไม่ไม่สนใจ ไม่สนใจก็ไม่พูดก็จบครับก็พูดเรื่องที่ ที่สนใจ ใครที่เขาสนใจเขาก็จะเอาไปไปพูดต่อแค่นั้นเองครับ ใครเอาไปพูดก็ต้องระวังตัวเองเขาก็ เพราะว่าในคลิปนั้นมันไม่สามารถยืนยันว่าเป็นใครได้ นะเห็นไหมครับ มันมีแค่นี้ครับ ไม่มีแค่นี้ การไม่เชื่อก็ดีแล้วครับ แต่ไม่เชื่อก็คือแค่แค่ไม่มาพูดแค่นั้นเองคุณก็ไปพูดเรื่อง เรื่องอื่นไป นะครับ มันก็จบส่วนคนเขาเชื่อเขาก็เอาไปเลาะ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  <laughs> เลาะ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 ไปเรื่อยๆอ้าวอยู่ๆอ้าวคลิปสองมาแล้ว ต่อมาคลิปสามอาจจะมา แตกนอคือแบมอ้าววิก เออลืมยังไม่ได้อ่านของคุณวีโก้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ท่านท่านรวบรวมอยู่นะ นะครับแล้วไปลงที่ที่ไลน์เนาะนะครับ เป็นไงครับ คลิปสามจะมาสมมติสมมตินะผมคาดว่านะ ผมคาดว่าการทำให้สิ่งที่คนไม่เชื่อเนี่ย มันต้องทำด้วยการ มีอะไรเด็ดเด็ดไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ในโลกนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าคนเขาจะปล่อยปล่อยตูมเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวคนช็อกตายครับ เดี๋ยวคนช็อกตายมัน มันไม่น่าสนใจอ่ะ มันจะตายก่อนอ่ะมันไม่มีมิติ มันไม่ได้เห็น อารมณ์คนอ่ะไม่เห็นอารมณ์คน อารมณ์ฟุ้งซ่าน มักโกรธฟุ้งซ่านมันจะออกมา อันที่หนึ่งคนไม่เชื่อเยอะครับ อันที่สอง ก็ไม่รู้ว่ายังคงไม่เชื่อต่อไหม อันนี้ยังทำเป็นหลักฐานไม่ได้ครับอย่าอย่าเพิ่งมาบอกว่าถ้ามีหลักฐาน ไปแจ้งครับ เพราะว่ามีคนแจ้งหลักฐานหลายหลักฐานก่อนนี้ก็ ส่วนมากแจ้งเป็นคลิป แจ้งเป็นภาพ ก็จะเปิดไม่ได้ครับมันมันมันแปลกก็คือ อันนำหลักฐานไปแล้วมันเปิดหลักฐานไม่ได้แล้ว คลิปเสียบ้างวิดีโอเสียบ้างเปิดไม่ได้บ้างมัน มันก็ไม่รู้อ่ะเป็นเพราะอะไรเนาะนะฮะ แต่ย้ำว่าอย่าแต่ย้ำว่านะครับอย่า อย่าเพิ่งไปเดือดร้อนนะครับอย่าเพิ่งไปเดือดร้อนอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายนะครับ อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายอย่าเพิ่งเดือดร้อน นะครับ อย่าเพิ่งไป ไปยักไหล่ใส่สิ่งเหล่านี้ครับ เนี่ย แบบ อย่าทำอย่างนี้อย่าเพิ่งทำอย่างนี้นะ ก็แค่ไม่ต้องมองแค่นั้นก็ได้ครับไม่ต้องสนใจก็ได้ครับไม่ต้องเปิดอ่านไม่ต้องเปิดดูก็ได้ครับ เพราะว่าคุณไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่ผิดครับ และคนเชื่อก็ไม่ผิด นะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับอ่าสวัสดีทุกท่าน <laughs> เมื่อวานมีคน มา มาเขาเรียกอะไร มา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 ติแล้วกันนะมาติ มาติว่า อาจารย์ พูดก็เนิบเนิบช้าๆยังชอบไปอ่าน ไปอ่านเม้ม <laughs> ไปอ่านเม้นอีก <laughs> พูดก็ช้าๆยังไปอ่านเม้นอีกอะไรเนี่ยเขามาติชมนะ เออนะจึงได้รู้นะครับก็เลย นานๆอ่านทีแล้วกัน นะครับ นะ นะครับผมนะครับ เมื่อกี้เห็น คุณวิโก้พูดถึง คนชื่อแบมด้วยใช่ไหมครับนะคนชื่อแบมด้วยนะครับ นะครับ อยากให้ไปปรากฏตัวในวันขึ้นศาล อ๋อบุคคลนี้ใช่ไหม เออ ตอนนี้หนีให้เหนื่อยก่อนครับหนีให้เหนื่อยก่อนครับ หาที่ปลอดภัยก่อน นี่ประเทศไทยเหมือนในเราดูหนังฮอลลีวูดนะ เช่นเรา เขาจะสมมุติเป็นเมืองบ้านป่าเมืองเถื่อนนะ ในหนังฮอลลีวูดนะเขาจะตั้งชื่อ มีการไล่ล่ากัน มีการไปเก็บ เก็บงานโป้ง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 เนี่ยแบบนี้ นะครับเพื่อ สะสาง ไม่ให้มีเสี้ยนหนามไม่มีหอกข้างแคร่ หอกข้างแคร่ นะครับ ไม่ให้มีหลักฐานในระดับล่างคนรู้มากไม่ได้ครับ บางเรื่องสำคัญคนรู้มากไม่ได้ คนไปรู้มากถือว่าเป็นบาป เป็นวิบากของเขา จะตายหรือไม่ตายไม่รู้ ถ้าในหนังจะเป็นอย่างนี้นะ ในหนังจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ หนูก็งงนะคะ พี่แสวงอ๋อคุณเดอะมูนเนาะ คุณจะเกียรติอาจารย์มีมารยาททางสังคมที่ดี <laughs> เออนะครับเขามาติชมผมนะเออน่ารักดีนะ นะครับ นะครับเพราะว่า พูดก็เนิ่มๆช้าๆเสียเวลาประมาณนี้มั้งประมาณว่ามันไม่ทันใจ นะครับ แล้วก็บอกว่าแล้วก็ชอบไปอ่านเม้มนะไปอ่านเม้นอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ประมาณว่าอาจจะอยากอยากดูแบบ ไม่ตัดต่อ <laughs> อยากดูแบบคือขาขาเขาเรียกขาอะไรนะ คือต้อง โป้ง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 ให้จบอะไรเงี้ยโป้ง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 ไปเนี่ยคือใส่เป็นชุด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 เลยห้ามพัก นะครับ แล้วก็ห้ามแวะห้ามแวะ <laughs> เสียอารมณ์มาเสียอารมณ์นะ นะเสียอารมณ์นะครับ ไม่รู้ผมพูดอย่างนี้เขาเสียอารมณ์หรือเปล่าเนี่ยเผื่อเขาดูอยู่นะ นะครับอ้าวพูดต่อพูดต่อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาโกรธเดี๋ยวเขาโกรธ <laughs> นะครับอืมนะครับ นะ คนที่ มีพิรุธ มากกว่าลุงพลล้านเท่าเนี่ยก็มีอยู่ ทำไมจะไม่มี ลุงพลเสียเวลาไปเจ็ดนาทีกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนครับ เวรกรรมแล้วครับ ลุงพลเสีย เวลา แค่เจ็ดนาทีครับ เจ็ดนาทีนี่ฆ่าคน ได้ครับ เจ็ดนาทีนี้ฆ่าคนได้ จากนั้นลุงพลก็ทำคนเดียวอ้อยต้อยครับ เอาเด็กไปซ่อน อ่า แล้วก็หนีเด็กมา แล้วไปดูใหม่ จากนั้นเด็กตายแล้วก็ เอามาจัดฉากจัดฉากศพ อย่างอลังการครับ ทำจนไม่มีร่องรอยหลักฐานลายมือแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของผู้ร้ายอยู่ในศพเลย ไม่ใช่ล้าง ล้างดีโคตรครับไม่ใช่ล้างธรรมดาล้างดีโคตรครับ ล้างดีโคตรครับ ล้างยังไงวะเนี่ย ล้างเหมือนล้างเกล็ดปลาไหม มาลงแล้วก็ถูถูขูดขูดขูด นะครับ แล้วก็บอกว่าลุงพลทำคนเดียวเนี่ยนะมันยิ่งไม่เชื่อใหญ่ครับ แล้วบอกว่าลุงพลทำคนเดียวยิ่งมันยิ่งไม่เชื่อใหญ่ครับใครก็จะเชื่อครับว่าลุงพลทำคนเดียวอ่ะ เออถ้าบอกว่าลุงพลมีเพื่อนมีคนร่วม ขบวนการสักเจ็ดคนเออมันน่าเชื่อถือหน่อย นะครับมันน่าเชื่อถือหน่อยครับ มันจะเข้าคำว่า อำพรางศพอำพรางคดีกักขังหน่วงเหนี่ยวอำพรางศพอำพรางคดี แล้วก็จัดฉากศพมันจะสมจริงสมจังหน่อย จะสมจริงสมจังหน่อย นะครับ เจ็ดนาทีแปรงฟันยังไม่เสร็จ <laughs> เออเจ็ดนาทีแปรงฟันยังไม่เสร็จเลยครับ โอ้โหนะครับ ช่างกล้านะช่างกล้านะ ผมก็นึกว่าแค่สงสัยครับ แต่สามารถทำทำความสงสัยเป็น เป็นคดีได้ครับ ทำความสงสัยเป็นคดี เป็นฉาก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 ได้ครับ อมรินทร์ขับรถด้วยความเร็วเจ็ดนาที ไปวัดอ๋อนั่นแหละครับ